สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพระศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพระศิลป์ อี พี ที่ สามสิบเก้า วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอพระรูปหล่อองค์นี้นะครับ ครับสำหรับพระรูปหล่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เรียกว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เอ นะครับ ซึ่งผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าพระรูปหล่อองค์นี้เป็นพระเก๊นะครับ ไม่ใช่พระแท้นะครับ ในวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับวิธีการดูพระเก๊ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ จะได้มีภูมิคุ้มกันแล้วก็รู้ทันพระเก๊นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแยก เก๊แท้ได้นะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ เวลาที่ไปเดินสนามพระนะครับ จะได้ไม่ถูกหลอกนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะนำเสนอนะครับ ผมก็อยากจะทำความเข้าใจกับเพื่อนๆที่มารับชมรับฟังก่อนนะครับว่า เจตนาในการทำคลิปของผมมีอย่างเดียวนะครับ คือผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับที่ ชื่นชอบนะครับ แล้วก็ศรัทธาในองค์หลวงพ่อเงินนะครับ แล้วก็อยากจะได้พระเครื่องหลวงพ่อเงิน ที่เป็นพระแท้นะครับ ผ่านการปลุกเสกนะครับ มาห้อยบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ จะได้รู้จักว่าพระแบบไหนเป็นพระเก๊พระแบบไหนเป็นพระแท้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทอง ถูกหลอกนะครับ แล้วก็เช่าหาพระเก๊นะครับ ซึ่งในการทำคลิปของผมเนี่ยผมไม่มีเจตนาที่จะโจมตีนักเล่นพระกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วหรือ ผู้ที่ทำการปลอมแปลงพระนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ เห็นว่า รูปหล่อที่ผมมานำเสนอเนี่ยเป็นพระแท้นะครับ มองว่าพระแบบนี้เป็นพระแท้ เพื่อนๆก็เล่นไปนะครับ ก็ ก็ต่างคนต่างอยู่นะครับ คืออย่าว่ากันแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากจะตอบโต้กลับนะครับ เพราะว่าเจตนาของผมก็อย่างที่บอกผมไม่ได้มีเจตนาโจมตีใครนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยมองว่าเป็นพระแท้ก็ถือว่า สิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นเพียงความเชื่อส่วนตัวของผมเท่านั้นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับ เท่านั้นเองนะครับ หรือก็ไม่ต้องดูนะครับ ก็กดผ่านไปได้เลยนะครับ ครับสำหรับ หลักในการ ดูนะครับ พระองค์นี้นะครับว่าเป็นพระเก๊หรือพระแท้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่ผม จะบอกนะครับว่ามีวิธีการดูอย่างไรนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ รู้กรรมกรรมวิธีในการสร้างพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินก่อนนะครับเพราะว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับที่วงการเล่นหากันแล้วก็เปลี่ยนมือกันองค์ละเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย นะครับมันจะมีอยู่สองพิมพ์นะครับคือพิมพ์ขี้ตากับพิมพ์นิยมนะครับ ซึ่งกรรมวิธีในการสร้างพิมพ์ขี้ตากับพิมพ์นิยมจะแตกต่างกันนะครับคือกรรมวิธีในการสร้างพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนี่ยจะใช้การหล่อแบบเทเบ้าทีละองค์นะครับเพราะฉะนั้น บริเวณก้นหรือใต้ฐานขององค์พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนี่ยมันจะไม่มี ก้านหรือช่อชนวนนะครับ แต่ว่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนี่ย มันจะใช้วิธีการหล่อแบบเป็นช่อเพราะฉะนั้นน่ะ ตรงก้นหรือใต้ฐานขององค์พระที่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนี่ยมันจะมีรอยก้านหรือรอยช่อชนวนอยู่นะครับ อันนี้เป็นกรรมวิธีในการสร้างเบื้องต้นที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำความเข้าใจก่อนนะครับแล้วทีเนี้ยเทคนิคในการดูรูปหล่อหลวงพ่อเงินว่าเก๊แท้เนี่ย โดยส่วนตัวของผมเนี่ย ถ้าไม่อยากให้อธิบาย มากนะครับ ก็คือเพียงแค่เพื่อนๆนะครับสมมุติไปเจอรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมมานะครับ ไปเจอรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมมานะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์นิยม เอ กับพิมพ์นิยม บี นะครับซึ่งมือใหม่ต้องทำความเข้าใจนะครับว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมเนี่ยก็จะแยกย่อยได้อีกสองพิมพ์นะครับคือพิมพ์นิยม เอ กับพิมพ์นิยม บี นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปได้รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เอ หรือพิมพ์นิยม บี มาเนี่ยเพื่อนๆเพียงแค่ เนี่ยพลิกดูที่ก้นนะครับ ถ้าหากว่า ก้นหรือใต้ฐานขององค์พระมีรอยช่อชนวนแบบเนี้ย เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หรือว่าเล่นพระไม่เป็นเลยเนี่ยจะเข้าใจว่า เป็นพระแท้เพราะว่ากรรมวิธีในการสร้างถูกต้อง แต่จริงๆแล้วโอเคครับไม่เถียงกรรมวิธีในการสร้างอาจถูกต้องนะครับคือ มีรอยมีรอยช่อหรือรอยก้านชนวนแบบนี้แต่สิ่งที่ผมอยากบอกคือ พระแท้นะครับที่เขาเล่นหากันเป็นองค์ละเป็นแสนๆเป็นล้านๆเนี่ย รอยก้านชนวนนะครับมันจะไม่ชัดเจนแบบนี้นะครับเพราะว่า รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมที่เป็นพระแท้ๆเนี่ย ศิลปะของช่างนะครับเขาจะทำการตกแต่งโดยตะไบออกแทบหมดเลยนะครับโดยตะไบออกแทบหมดเลยมันจะไม่มีรอย ก้านชนวนหรือรอยช่อแบบนี้ ให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวของผมนะครับเวลาที่ผม ไปเจอหลวงพ่อเงินเนี่ยผมแค่พลิกก้นนะครับ พลิกก้นขึ้นมาดูนะครับถ้าหากว่า ก้นเนี่ยมีรอยช่อชนวนแบบนี้ผมวางเลยเพราะว่าส่วนตัวของผมผมตีเป็นพระเก๊เลยนะครับ เป็นพระเก๊เลย นะครับแล้วต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่ารอยช่อชนวนเนี่ย มันก็จะมีลักษณะ แตกต่างกันไปแล้วแต่ว่านักปลอมแปลงพระเขาจะสร้างแบบไหนนะครับ บางองค์ก็จะกลมบล็อกเลย กลมบล็อกเลยนะครับซึ่ง รอยช่อชนวนที่ กลมบล็อกนะครับ มันจะใช้วิธีการแบบ มันจะมีบล็อกนะครับ บล็อกที่มีก้านชนวนอยู่แล้วอะนะครับ เวลาที่เทเทียนหรือขี้ผึ้งลงไปเนี่ย ไอ้ก้านชนวนที่ติดออกมากับหุ่นเทียนกับตัวบล็อกเนี่ย มันจะมีลักษณะกลมเหมือนคล้ายๆกับพระโรงงานนะครับ แต่ว่า พระที่รอยก้านชนวนไม่กลมเนี่ย มันเป็นเพราะว่าบล็อกพระปลอมนะครับ ไม่ได้มี ก้านชนวนติดอยู่ด้วยนะครับ ไม่มีก้านชนวนติดอยู่ในบล็อกนะครับ จะมีแค่ องค์พระนะครับ ด้านหน้าพิมพ์องค์พระด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ พอที่เขาทำการ ได้หุ่นเทียนมาแล้วนะครับ เขาก็จะเอาหุ่นเทียนเนี่ยมาติดก้านชนวนอีกที เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนที่เขาแปะติดก้านชนวนนะครับ เขาก็จะใช้ความร้อนนะครับ ละลายขี้ผึ้งหรือเทียนนะครับ แล้วก็เอาไปแปะติด ที่ก้นขององค์พระนะครับ แบบนี้ก้านชนวน อของ นักปลอมแปลงพระฝีมือเนี้ยก้านชนวนมันก็จะไม่กลมบล็อก นะครับ ทีนี้รอยก้านชนวนนะครับ มันไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางนะครับ มันก็อาจจะอยู่ตรงมุมนี้ ตรงมุมนี้ ตรงมุมนี้ หรือมุมนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเห็นรอยก้านชนวนชัดๆแบบนี้ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะกลมแบบนี้เลย ลักษณะกลมบล็อกเลย หรือว่าเป็นลักษณะไม่กลมนะครับ ก็คือเป็นพระปลอมทั้งหมดนะครับ เพราะว่าที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ คือรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมไม่ว่าจะ A หรือ B เนี่ยที่เป็นงานแท้ทัน หลวงพ่อเงินปลุกเสก แล้วก็ ที่สากลนิยมเขาเล่นหากันเนี่ย เพื่อนๆไปหาดูรูปได้เลย นะครับ ไม่ว่าของเซียนคนไหนเนี่ย ก้านชนวนมันจะไม่เห็นชัดแบบเนี้ย ช่าง ในสมัยนั้นนะครับ เขาจะตกแต่ง นะครับ ตกแต่งพื้นเนี่ยเรียบเลย เรียบนะครับ แทบจะไม่เห็นรอยก้านชนวนเลยนะครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตนะครับ แค่นี้เราสามารถดูพระ เก๊พระแท้ได้แล้วนะครับ และทีเนี้ย ที่ผมอยากจะบอกคือในตลาดพระเครื่องเนี่ย ในสนามพระเนี่ย พระรูปแบบแบบนี้มีเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ต้นทุนในการผลิตก็ไม่กี่บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ เคยไปที่ท่าพระจันทร์ก็จะเห็นอยู่นะครับ ก็จะมีร้านที่เขาผลิตอย่างเงี้ย เต็มเลยนะครับ แต่ทีเนี้ย มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือไอ้ พระรูปหล่อนะครับ ที่มีรอยก้านชนวนนะครับ บางครั้งอาจจะไม่ใช่พระเก๊ก็ได้ นะครับ อาจจะไม่ใช่พระเก๊ก็ได้ แต่ เป็นพระแท้ทำใหม่ หรือพระย้อนยุค เป็นพระแท้ย้อนยุคนะครับ ทำใหม่ นะครับ แล้วทีนี้สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่เป็นมือใหม่แล้วเพิ่งเข้ามาชมคลิปผมเนี่ยแล้วยังงงว่าเฮ้ยพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตามันเป็นยังไง แยกพิมพ์ยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นปกคลิป ให้ดูนะครับเพื่อนๆก็ไปติดตามที่ ที่ปกคลิป ที่ผมขึ้นให้ดูนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับว่า รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตามันเป็นยังไงนะครับซึ่งรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนี่ยจุดสังเกต ถ้าหากให้พูดในคลิปนี้ก็ขอนิดนึงนะครับคือบริเวณ ตานะครับมันจะมีก้อนเนื้อเกินอยู่คล้ายๆขี้ตานะครับแบบนั้นน่ะ ก็เป็นพิมพ์ขี้ตาแล้วพิมพ์ขี้ตาเนี่ยผมขอพูดนิดนึงแล้วกันพิมพ์ขี้ตาอย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นต้นคลิปนะครับคือเขาจะใช้กรรมวิธีในการสร้างแบบเทเบ้าทีละองค์นะครับไม่ได้หล่อแบบเป็นช่อ เมื่อเราพลิกมาก้นเนี่ยมันจะไม่มีรอยก้านหรือรอยช่อชนวนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับที่มีรอยก้านหรือรอยช่อชนวนเนี่ย แปลว่ากรรมวิธีในการสร้างผิดเป็นพระเก๊อยู่แล้วนะครับอันนั้นพิจารณาง่ายๆเลยถ้าไม่ใช่พระเก๊ก็เป็นพระย้อนยุคนะครับเป็นพระทำใหม่นะครับแค่นั้นเองนะครับ ครับแล้ว จริงๆเนี่ย พระรูปหล่อองค์นี้นะครับจริงๆแล้วนะครับ ก็ยังไม่เข้าพิมพ์นิยม เอ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า เนี่ยเพื่อนๆลองลองดูตรงนี้นะครับ เนี่ยไอ้ตรง มือรองเนี่ย คือพิมพ์นิยม B เนี่ยมือรองมันจะชัดแบบเนี้ย แต่คือพระองค์นี้เป็นพิมพ์นิยม A นะครับเพราะว่ามีเนื้อเกินตรงนี้ นะครับ มีเนื้อเกินตรงนี้ผมก็เลยเรียกว่าพิมพ์นิยม A แต่จริงๆแล้วเนี่ยพระองค์เนี้ย มันเหมือนกับพิมพ์นิยม B กับพิมพ์นิยม A รวมกันนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยปกติพิมพ์นิยม A มันจะมีเนื้อเกินตรงนี้อีกแต่อันนี้ไม่มี นะครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีการ แยกแยกพระเก๊ง่ายๆเลยนะครับ แยกพระเก๊ง่ายๆเลยนะครับแค่พลิกก้นนะครับถ้าเจอฐานแบบนี้เออถ้าเจอ ก้นแบบนี้นะครับที่มี ก้าน รอยก้านหรือรอยช่อชนวนแบบนี้นะครับไม่ว่าจะกลมบล็อกหรือไม่กลมนะครับไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนเป็นพระเก๊ ทันทีนะครับแต่ถ้าหากว่าพิมพ์มีความคมชัดเนื้อโลหะนะครับ เก่านะครับหรือใหม่ก็ได้พิมพ์มีความคมชัดแล้วก็เรียบร้อยนะครับก็อาจจะเป็นพระย้อนยุคหรือพระทำใหม่นะครับอันนั้นเป็นข้อสังเกตนะครับแต่ในลักษณะแบบนี้เป็นพระเก๊ นะครับทีนี้ที่จริงเนี่ยคลิปเนี้ย ต้องจบได้แล้วเพราะว่าจริงๆผมบอกแค่จุดเดียวเนี่ยมันรู้เรื่องแล้วแต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับมาดู มาดูคราบนะครับ คราบที่ติดตามซอกเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม คราบที่ติดตามซอกของพระองค์นี้ดูเหมือนจะเก่านะ แต่จริงๆไม่เก่านะครับ เป็นคราบทำนะครับ เนี่ยเป็นคราบทำ จะทำให้คล้ายๆกับคราบเบ้าเลียนแบบซาเลียนแบบสนิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วแบบเนี้ย คือเก่าเก๊หรือเก่าเทียมนะครับ ไม่ใช่เก่าแท้นะครับ อยากให้เพื่อนๆจดจำไว้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองเห็นอ่าลองดูเนื้อโลหะนะครับ จะเห็นว่าเนื้อโลหะเนี่ยมันมีความใหม่ นะครับ มีความใหม่ มีความเงาวาวนะครับ ซึ่งเพื่อนๆบางท่านนะครับ ที่เล่นพระเก๊ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยพระองค์เนี้ย อาจจะเกิดจาก การล้างมานะครับ มันก็เลยทำให้เนื้อโลหะผิวโลหะเปิดนะครับ ทำให้ดูใหม่ ซึ่งถ้าหากว่ามองแบบนั้นมันก็ มองแบบนั้นก็ได้นะครับ มองแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าพระ ที่เนื้อโลหะใหม่ๆอย่างเงี้ย ผมอยากจะให้ดูเป็นตัวอย่างว่า พระเนื้อโลหะใหม่ๆอย่างเงี้ย มันเป็นพระ เป็นพระใหม่เลยแหละ เป็นพระสร้างใหม่เลย แล้วก็ทำคราบตามซอกเนี่ยเพื่อเลียนแบบ ความเก่าเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ เนื้อโลหะแบบนี้เป็นสีเหลืองสุกเลยนะครับ ไม่ได้ออกสีเหลืองอมเขียวนะครับ ก็ไม่เข้าตามตำราที่เล่นกัน เพราะว่าหลวงพ่อเงิน นะครับ หลวงพ่อเงินที่เป็นพระแท้เนี่ย มันจะเป็นเนื้อโลหะ ทองเหลืองยุคเก่านะครับ มันก็จะเป็นสีเหลือง อมเขียวนะครับ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าเหลืองอมเขียวเนี่ยพระเก๊ก็ทำได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ดูพระหลวงพ่อเงินเนี่ย ดูดูหลายๆองค์ประกอบ อย่าไปดูแค่องค์ประกอบเดียวนะครับ แล้วก็ไอ้เรื่องตำหนิเนี่ยอย่าไปซีเรียสมากนะครับ สำหรับโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องตำหนิเลย ผมจะซีเรียสเรื่องความเก่าเรื่องกรรมวิธีในการสร้างมากกว่านะครับ ซึ่งพระองค์เนี้ยย้ำอีกทีนะครับ จริงๆเนี่ยไม่ต้องไปดูเนื้อก็ได้ หรือหรือใครบางคนหยิบขึ้นมาดูเนื้อแล้ว แล้วเขาดูออกอ่ะเขาบอกอ๋อเนื้อแบบนี้ใหม่เขาก็วางแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ชำนาญเนี่ยหยิบก้นก็ได้ เจอก้นแบบนี้คือพระเก๊เลยง่ายๆนะครับ ครับแล้วก็ขอย้ำอีกทีนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ดูว่าพระรูปแบบนี้เป็นพระแท้นะครับ ก็ก็ไม่ต้องมาโจมตีผมนะ ถือว่าผมมาเล่า อ่าเล่าความคิดเห็นส่วนตัวให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากใคร อ่า อยากโจมตีผมนะครับ คุณคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องโจมตีด้วยคำว่าหรืออะไรหรอก ถ้าคุณคิดว่าแท้คุณมาเช่าไปแค่นั้นเองนะครับ ผมไม่ได้เปิดแพงเลย พระเก๊ทุกองค์ พระองค์ไหนที่ผมดูเก๊นะครับ ผมขายทุกองค์องค์ละ ห้าพัน นะครับ ที่ผมดูเก๊ ถ้าคุณดูแท้คุณก็มาเช่าไป ถ้าคิดว่าแท้แค่นั้นเองนะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ในโอกาสหน้านะครับผมก็จะหาพระลึกลับพระ ทราบที่ไม่ทราบที่นะครับพระเก๊พระแท้หรือวัตถุมงคลต่างๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับครับสำหรับในวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ